สวัสดีครับผมเอกครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องครับมาเบิ่งลักษณะของงัวเป็นสัดครับ แต่ผมต้องออกตัวก่อนพี่น้องว่าผมนี่บ่มีงัวเลยพี่น้อง แต่ผมแห่งเป็นคนศึกษาหลายครับอืมอ่านหนังสือ อ่าเบิ่งคลิป เบิ่งตาม Google นี่ครับ นั่นก็ถามนายฮ้อย ที่อายุห้าสิบหกสิบปีครับผมรุ่นพ่อใหญ่ อ่าที่อยู่ตลาดงัวส้มป่อยน้อยนะครับผม ว่าผมก็รู้จักคนพอสมควรครับอืม ผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งลักษณะของงัวเป็นสัดตัวนี้เป็นงัวแม่สาวพี่น้องผมมาถ่ายหลายคลิปแล้ว งัวเป็นสาว เพศนี่บ่บวมครับงัวตัวนี้ เพศบ่บวมน้ำบ่ไหลพี่น้องอ่าเพศบ่บวมน้ำบ่ไหล แต่ขึ้นโค้งมังเศร้า อ่าถ้าสิเบิ่งจังไดว่า งัวตัวนี้ เป็นสัดครับผมสิพาพี่พาน้องเบิ่งเด้อมื้อนี้เป็นความเห็นส่วนตัวครับ เท่าที่ผมศึกษามาพี่น้องแม่สาวพี่น้อง มังเสาออกมามันโคม งัวตัวนี้มาถ่ายหลายคลิปครับ อืม พาพี่พาน้องเบิ่งลักษณะงัว ขึ้น งัวเป็นสัด งัวนี่ก็ขึ้นละแต่ละตัวนี่บ่คือกันพี่น้องหลายรูปแบบบางตัวขึ้นเงียบ บ่โคม บ่ฮ้อง เราต้องสังเกตเอาครับ เออน้ำมันไหลบ่น้ำใสๆครับน้ำเมือก เพศมันบวมบ่ครับ แต่งัวเป็นสัดนี่เพศสิบวมพี่น้อง ขึ้นโคมฮ้อง หญ้าก็สิบ่ค่อยกินปานใด สำหรับตัวนี้แล้วเพศบ่บวมครับ น้ำก็บ่ไหลน้ำเมือกบ่ไหล ตัวนี้เป็นแม่สาวขึ้นเทื่อแรก แต่สิมั่นใจเลยคือ มื้อนี้วันที่สี่ครับนับไปอีกรอบหนึ่ง ว่าสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดมื้อครับ นับอีกรอบหนึ่งถ้ามันโค้มอีก เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เอากะ บ้านเฮาก็สมขึ้นเช้าสมแลงขึ้นแลงสมเช้าครับนับไปสิบสองถึงสิบแปดชั่วโมง แต่เป็นงัวไทยบ้าน แต่เป็นบราห์มันนี่ ก็จะขึ้นซ่าเนี่ย ประมาณยี่สิบห้าเดือนถึงสามสิบเดือนครับงัวบราห์มัน แต่งัวหูยาวงัวลูกกระทบงัวบราซิลนี่ ประมาณยี่สิบแปดเดือนถึงสามสิบเดือนสามสิบห้าเดือนหมดครับ เกือบสามปีจังขึ้นงัวหูยาวงัวบราซิล งัวใหญ่นี่ขึ้นซ่า ถ้าขึ้นเร็วนี่เป็นงัวไทยบ้านพี่น้องประมาณสิบห้าเดือนถ้าสมบูรณ์นี่ก็เป็นสัตว์แล้ว ไทยบ้าน ถ้าขึ้นก็สิบสองถึงสิบแปดชั่วโมงเขาก็ผสม สำหรับสมหลอดเด้อพี่น้อง แต่กันสมโตสมโตถ้างัวนิ่งนี่สมได้เลยครับ เพราะว่าน้ำเชื้อหลายงัวสมโต เอาตัวพ่อพันธุ์ผสมเลยนี่น้ำเชื้อของตัวพ่อพันธุ์นี่หลาย แต่ตัวแม่มันนิ่งนี่เราผสมได้เลยครับ ถ้ามันขึ้น ครับผมมื้อนี้มาบอก แลกเปลี่ยนความเห็นแหละครับผม ผมก็ออกตัวไว้ว่า ผมนี่บ่มีงัวเลยพี่น้องแต่ผมแห่งศึกษาหลายอ่านหนังสือหลายครับผมเบิ่งในคลิปใน Google หรือว่าถามนายฮ้อย ที่ฮู้จัก กันหลายๆคนครับผมตลาดงัวส้มป่อยน้อย ลักษณะงัวเป็นสัตว์นี่ครับผม เพศบ่บวมน้ำบ่ไหลจังซี่ครับ ตัวนี้ก็รอบรอบแรกครับเป็นแม่สาวครับผม คันอยากให้มั่นใจก็นับไปอีกสิบ ยี่สิบเอ็ดมื้อครับสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่ครับ ถ้าขึ้นโคมอีกอะ มั่นใจได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วก็นับไปคันสม หลอดกะสิบสองถึงสิบแปดชั่วโมงครับสมหลอด ถ้าสมโตนี่งัวนิ่งนี่สมได้เลยครับน้ำเชื้อหลาย สมโตครับ นี่พามา แลกเปลี่ยนความเห็นกับพี่กับน้องครับผม มีความเห็นก็คอมเมนต์มาข้างล่างคลิปพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนครับผม ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยมันหมัน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ